ใครกันนะที่เป็นแม่บุญธรรมหรือว่าแม่ทุนหัวของหมูน้อยทาวิน วันนี้พาทาวินน้อยมาเยี่ยมแม่บุญธรรมกันจ้ามื้อนี้ก็มากับแม่ย่าเด้อจ้าแม่ย่ากับลูกสะใภ้กับเข้ากันดีคักจ้าพาเพิ่นมาย่างเล่นแล้วก็ออกกำลังกายนำนั่นล่ะออกมาข้างนอกทีไรลูกชายก็เป็นใจเป็นใจหลับดีดี และก็คนนี้ไงที่เป็นแม่บุญธรรมของหมูน้อย พี่สาวพี่ทอมนั่นเองแรกที่อ้อมเพิ่งคลอดลูกออกมาพี่สาวก็พูดกับแม่ย่าว่าอยากเป็นแม่บุญธรรมจังเลย
ตอน
แต่ไม่กล้าขออ้อมกับพี่ทอมก็เลยมาถามให้พออ้อมกับพี่ทอมอนุญาตเท่านั้นแหละน้ำตาไหลเลยค่ะ
แม่ย่า
จุดประสงค์ที่พากันมาวันนี้ก็คืออยากมาช้อปปิ้งด้วยแหละแม่ย่าบอกว่าหลานชายอายุครบสามเดือนแล้วเดี๋ยวฉันซื้อของขวัญให้นะบ่ต้องจ่ายเด้อว่าซั่นตอนนี้แม่ก็เริ่มอยากงามอยากหยังก็ซื้อยาย้อมผมไปนำเดี๋ยวให้แม่ย่าเฮ็ดสีผมให้ สีนี้มันก็สวยดีนะ แต่ทำออกมาแล้วมันคงไม่ได้สีนี้หรอกเพราะว่าผมอ้อมมันดำมาก ลูกชายก็ยังหลับอย่างต่อเนื่องค่ะผ่านไปจะสี่ชั่วโมงแล้วบ่ทันได้ตื่นอยู่
กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยจะสี่ชั่วโมงแล้วค่ะ ที่ยังไม่ได้กินนม โลชนแก้ว
Ole.
ชนแก้ว
Schon Kerl.
ชนแก้ว
Schon Kerl.
ชนแก้ว
Geo.
<laughs>
Schwer. <laughs>
ลูกชายตอนพาย่างเล่นนี่หลับหัวแป้นหัวแปรหลับดีคัก แต่พ่อแม่จะกินเท่านั้นล่ะ ตื่นเลยจ้า
จะแม่น
รู้งานดีคักเนาะหรือว่าเขามีเซนส์พอแม่หิวลูกก็หิวตาม แต่ว่าเวลามันก็เหมาะเจาะกันคักดีเด้ มาตื่นตอนแม่จะกินนี่ล่ะ ปกติแล้วอ้อมจะเป็นคนที่กินอาหารช้า เคี้ยวช้า มีความสุขกับการกิน กินไปเรื่อยๆ แต่พอมีลูกเท่านั้นแหละ การกินก็เพิ่ม speed ขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างอัตโนมัติไผที่รู้ตัวว่าเจ้าของเฮ็ดอีหยังซ่าๆลองมีลูกเบิ่งเด้อจ้าจะกลายเป็นคนเฮ็ดอีหยังเร็วขึ้นโดยทันที และก็ต้องเป็นแบบนี้ปกติมาก คือแม่ต้องกินไปด้วย แล้วก็ให้นมลูกไปด้วยพร้อมกันก็บ่เป็นหยังค่ะแซ่บคือเก่าได้อารมณ์ไปอีกแบบ ถ้าเขาได้ลองแล้วใครก็เอาเขาไม่อยู่ หัวนมเท่านั้นที่จะหยุดเขาได้ กินเสร็จแล้วก็ถึงเวลากลับแล้วสิ เดินไปเดินมามาถึงทางนี้จ้ะป้าคือพามาย่างทางนี้เนาะแล้วมันจะเข็นขึ้นไปจังใด ดูสภาพนะคะ ทุลักทุเลกันมาก ไอ้รถเข็นเด็กเนี่ยมันไม่ใช่เบาๆนะคะหนักคักจ้ะ เวลาไปใดนี่เอารถเข็นไปนำขึ้นยากตอนขนขึ้นขนลงรถนี่ละมันหนักเด้ เบิ่งสภาพแม่กับป้าเด้อเข็นรถเข็นกัน ลูกชายคือสิคิดว่าแม่เฮ็ดอีหยังกับรถผม เบิ่งหน้าแม่ย่าเด้อก็ได้ตะลุ่นนำมันจะไปได้บ่น้อสรุปแล้วมันก็ผ่านมาได้ด้วยดีจ้า มาชมผลงานของพี่ซันด้ากันค่ะ นี่คือพี่ซันด้าทำเองนะคะ พี่เขาหัว create มากจริงๆเอาแม่ย่าเป็นหุ่นให้แน่จ้าม้วนม้วนไปจ้าแม่โชว์แน่โชว์ผลงานนี่ก็เป็นของขวัญที่พี่เขาทำให้ลูกชายนะคะ
อัน
เป็นออมสินค่ะ มีชื่อคำว่าทาวินด้วยนะคะ พี่เขาก็ทำได้หลายแบบนะคะทำเป็นออมสินก็ได้ หรือว่าใส่เทียนพลาสติกได้ หรือว่าทำเป็นแบบตั้งโชว์สวยๆก็ได้ค่ะ แต่ละชิ้นเนี่ยก็ใช้เวลาทำนานอยู่ ถ้าใครสนใจจะเอาไปเป็นของขวัญให้เด็กๆ ก็สั่งมาได้นะคะ สามารถเลือกสีแล้วก็เลือกแบบตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ เดือนหน้าก็จะถึงเทศกาล Ostern หรือว่าอีสเตอร์แล้วนะคะ แล้วพี่เขาก็ทำไข่แบบนี้น่ารักดีเนาะ